หยุดถ่ายก่อนฉันชอบฉันชอบมาก
มันเด้งเลยครับ
เออมันดีอ่ะเธอ คุณหมอแมทชอบมาก เอาดีๆ
ราคา
ทำไมเราไม่รู้จักก่อนหน้านี้อ่ะ ทำไมเราไม่ทำมาก่อนอ่ะ เฮ้ยเธอ
ดีมียาชานิดนึงอาจจะตึงๆนะ
เธอ I love
รู้สึกว่าแบบมัน
เออ
มันชัดขึ้นอ่ะ
เฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันสวยได้อีกอ่ะ จริงครึ่งหน้านี้ฉันสวยได้อีกแล้วตอนเนี้ยรอ
ครึ่งหน้านะอันนี้ครึ่งหน้า
เออครึ่งหน้าไงใช่ค่ะข้างข้างเนี้ย
เห็นเลยอ่ะ
ทุกคนรู้สึกว่าไงเอาดี
ชอบมาก
สวย
มัน
มันเต็มอ่ะ
เหมือนแอบไปปัดบัตร
อืม
เหมือนใส่แอปข้างเดียวอ่ะ
เธอข้างนี้คือยังไม่ได้ทำนะและฉันไม่ได้แต่งหน้าจริงๆฉันแต่งแค่แบบตาคือวันเนี้ยมันไม่ได้แต่งหน้าปกติเป็นคนไม่แต่งหน้าอยู่แล้วเพราะว่าขี้เกียจลบแล้วคือฉันอะจะติดอย่างเดียวคือกังวลอย่างเดียวคือเรื่องใต้ตาแล้วแมทก็จะแบบแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตาแล้วก็อาแต่งตาเธอเข้าใจปะแต่คือหน้าฉันคือไม่มีเครื่องสำอางจริงๆแต่แบบ
อ่ะ คอนซีลเลอร์
อีกข้างเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วเพราะหมอทิ่มเข็มแล้วก็ลบไปแล้วไงคลีนหน้าแล้วอะ ชอบจริงไม่ได้โกหก
พี่แมทลองลองหยิกข้างที่ยังไม่ได้ทำกับข้างที่ทำเทียบกันจะรู้เลยว่าผิวคุณภาพต่างกันใช่
ด้วยมือใช่ไหม
โห
เออ
ใช่ไหม
เออใช่จริงค่ะจริง
มันแน่นกว่า
มันจะแน่นจะฟูทันทีเลย
เออ จริงคือเนื้อเนื้อข้างนี้มันรู้สึก ใช้ภาษาชาวบ้านก็คือแบบมันอิ่มมันแน่นเนื้อมันแน่นเหมือนเหมือนเนื้อปลาที่ firm อ่ะ
อืม
ข้างนี้มันแบบ มันเป็น feel โหลงๆเนาะ
มันตึงกว่าเฮ้ย
ยังไงแม่
อื
มันธรรมชาติ
ม
มันรีบขึ้นเลย
มันสุดๆไปเลยไหมแล้วงานผิวงานอะไรอ่ะ
อืม อืมฉันชอบอ่ะ ทำไมฉันไม่เข้าคลินิกมาตั้งนานแล้วอ่ะ เธอฉันดีใจอ่ะเห็นแมทลุยๆอย่างเงี้ยแต่ว่า แมทไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะว่าพูดตรงๆคือไม่มั่นใจคลินิกหมายถึงไม่มั่นใจแบบสถานที่กับคุณหมอสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบบดูแลผิวหน้าก็คือทำอย่างเดียวก็คือครีมเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยเพราะแบบไม่ไม่ค่อยเชื่อใจอะไรเงี้ยเออแต่ช่วงหลังอ่ะก็คือด้วยด้วยอายุหรืออะไรเราเห็นปัญหาชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมก็เลยค่อยๆกระเถิบตัวเข้ามาทำเข้ามาทำแล้วก็คืออย่างที่บอกคือแบบ
อืม
เราก็จะเลือกแต่แบบคลินิกหรือคุณหมอที่เราแบบรู้สึกว่าครึ่งหนึ่งอะเราสบายใจไปแล้วด้วยชื่อเสียงของคลินิกหรือคุณ
ไว้
คือไม่ใช่ใครมาจับหน้าเราก็ได้อยู่ดีเอาเข็มมาจิ้มหน้า
หมออะไรเงี้ย ใช่ ใช่แล้วหน้ามันเหมือนซื้อหวยเธอเข้าใจป่ะเออ
ใช่
แบบเรา
ที่นี่ไม่ต้องซื้อ
ที่นี่ไม่ต้องซื้อหวยถูกแน่นอน
ถูกรางวัลแน่นอน
หลับแล้ว หนึ่งแมท แสดงว่าคุณหมอโก้มือเบาจริงอย่างที่พี่แพทพูด
จริง
พูดไว้เลยไหมพี่แมท
จริงมากอย่างที่แม่แพทพูดไว้ คุณหมอมือเบามาก มันเพลิน อืม แมทว่ามันสบายที่แบบเข็มรูรูเดียวด้วยแหละ มันก็เลยแบบ ที่เดียวจบ ไม่ต้องแบบจิ้มเข้าจิ้มออกหลายรูอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเห็นชัดแบบณณทันทีที่ทำอ่ะคือก่อนหน้านี้มัน มันจะมันจะ เหมือนคือแมทว่ามันห้อยด้วยแหละ เนาะเขาใช้คำว่าแบบมันเหมือนมันหย่อนคล้อยลงตามแบบ gravity ใช่แต่ตอนนี้มันเหมือนมันถูกแบบ
มัน มัน sagging เออ
อย่างเงี้ยมันถูกแบบอย่างเงี้ย
ดึงขึ้น
เหมือนกับเหมือนกับที่แมทบอกว่าเหมือนคุณหมอเขาแบบฝน contour ให้อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบพาร่องแก้มหน้าหน้าผิวอย่างเงี้ยให้ตึงขึ้นให้เต่งให้แน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ความรู้สึกตอนนี้เป็นแบบนั้น
แล้วใช้แค่รูเข็มเดียว
ใช่เนี่ยค่ะข้างละเข็ม
ข้างละ
ข้างละรู
ข้างละรูแต่ใช้หลายเข็มอยู่แต่รูเดียว
ใช่ <chuckles> แล้วก็พาไปทั่วหน้า คุณหมอก็จะค่อยๆนวดแล้วก็เอ่อพอเข้าใจแบบพอเข้าใจการทำงานของมันแหละคือเหมือนแบบพาพาตัวยาเข้าไปผ่านแค่รูเข็มรูเดียว
อืม อืม อันนี้ถือเป็นเทคนิคพิเศษเลยของอาจารย์ของเรานะทุกคนใช้แค่รูเข็มเดียวมือก็เบาแถมยังไม่เจ็บทำแล้วหลับสบายอีกด้วย
หลับไปเลยเมื่อกี้คือเชื่อคุณแพทแล้วยายแพท
เจอคุณแพทด้วยใช่ไหมวันนี้
พี่แพทพี่แพทคือพี่แพทอะเป็นเจ้าแม่พอนางพูดปุ๊บอะคือแมทแบบโอเคละแมทไม่แบบคือเมื่อกี้ไม่ ไม่รู้มีภาพไหมอะคือแมทเจอเขาคือไม่ได้เตรียมนะคือบังเอิญเจอจริงๆอืมแล้วแล้วพี่แพทก็บอกว่าคุณหมอคือแบบ
อ่าอ่าบังเอิญ
แกเชื่อฉันคือฉันทำมาหมดแล้วซึ่งเราก็รู้จากพี่แพทมา นานพอสมควรคือพี่แพทก็คือเป็นเจ้าแม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่แพทบอกว่าคุณหมอคือแบบ จบเลยที่เดียวแบบไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวอาจารย์หมอโก้ค่ะเท่านั้นค่ะอาจารย์หมอโก้ค่ะแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ
อาจารย์มา โอลลี่ อุ้ยหน้าฟูหน้าแน่นมากพี่แมทเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่วันเนี้ยอยู่ดีๆก็แบบ เดินเข้ามาที่ THE KLINIQUE เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จะมาทำ Sculptra มันเกิดอะไรขึ้นพี่แมท
คืออย่างที่บอกคือก่อนหน้าเนี้ยไม่ใช่ เมื่อปีที่แล้วอะแมทเคยลองทำ Pico ที่ THE KLINIQUE มาแล้วแล้วก็อย่างที่บอกคืออย่างแรกที่เลือกเลยอะคือต้องเป็นความแบบเชื่อมั่นของตัวคลินิกอะค่ะนึกออกปะคะแล้วก็โอเครู้สึกว่าปีนี้แบบมันสามสิบห้าเต็มแล้วจริงๆเราอะเหมือนคิดเอาเองว่ามันเป็นช่วงวัยกลางคนของผู้หญิงที่แบบเหมือนมันมันโตเต็มตัวแบบ peak สุดๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราควรจะต้องเริ่มทำแล้ววันเนี้ยเบื้องต้นที่พูดถึงเอ่อการ concern ของแมทในเรื่องความแบบ เหี่ยวก็คือนึกออกว่าถ้าพูดตามความจริงมันยังไม่ได้เหี่ยวขนาดนั้นแต่ว่าด้วยอายุเราอ่ะมันทำให้เนื้อเนื้อหนังของเรามันไม่แน่นเท่าตอนเด็กไม่อิ่มไม่ฟูแล้วก็
อืม ใช่
ห้อยคล้อยลงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้คือแมทก็มาปรึกษาคุณหมอเรื่องนี้คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำ Sculptra
อืม
ทีเนี้ยไอ้เรื่องของรูขุมขนน่ะวันนี้รู้สึกเหมือนได้กำไรมากกว่าเพราะตอนแรกอะตั้งใจมาทำในเรื่องแบบกรอบหน้าชัดความ ห้อยคล้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คือได้เรื่องของรูขุมขนเพิ่มมาด้วย
เห็นไปถามเพื่อนๆในโซเชียลว่ามีปัญหาแบบนี้จะทำยังไงดีมาใช่ไหม
ใช่ ก็คืออาจจะเป็นช่วงนี้ฮิตด้วยหรือเปล่าคือเพื่อนๆในโซเชียลอ่ะก็แนะนำแล้วก็มาถึงปรึกษาหน้างานก็คุณหมอก็บอกว่าอ่ะโอเคทำอันนี้ก็ก็ปังจ้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ ปังจากปังใจนี่นะครับ
น่าจะแบบติดคุณหมอแล้วล่ะตอนเนี้ย
ติดใจไม่ไหว
อืม
นี่นะครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงแบบ เอฟ ซี ไหมที่แบบเขามาดูอยู่ตอนนี้แล้วแบบ อยากจะทำตาม
เอาจริงๆคือคือทุกคนน่ะถ้าตามแมทน่ะรู้อยู่แล้วว่าแมทเป็นคนไม่ทำหน้าเลยแล้วถ้าแมทจะทำอะไรจริงๆอ่ะคือแบบ เรียกว่าไงต้องศึกษาเยอะแล้วก็ต้องมั่นใจแล้วอ่ะคือเชื่อว่าถ้าแบบแมททำอะไรอ่ะทุกคนแบบ แบบมั่นใจได้เลยว่าแบบมันมันเห็นผลจริงๆคือนึกออกไหมเราเสียเงินแล้วอ่ะเราแบบอยากมาทำแล้วมันต้องแก้ปัญหาได้อย่างที่เราอยากแก้ แล้วมันก็ต้องคุ้มค่าเงินเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนแบบพอทำไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นผลเลยอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยแมทว่าแมทว่ามันมันปังตรงนี้
อืม คนเราเนี่ยเห็นไหมบอกว่าว่าสวยแล้วแต่มันก็สามารถที่จะสวยไปเรื่อยๆสวยขึ้นได้อีก
โอ้ยดีใจเลยพากันชมแล้ววันเนี้ย
ฉีดเก่งกว่าพอๆกับหมอ
จริงคุณหมอฉีดเก่งมาก
เออ เนาะ
อืม
ต้องหัดแบบเรามันการมาดูแลตัวเองมันก็เหมือนการรักตัวเอง
ใช่
ให้ของขวัญตัวเอง
ใช่ถูกต้องคือตอนนี้คือแบบเป็นผู้หญิงเอ่อ แบบ เป็นสาวเต็มตัวเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวที่รู้สึกว่ารักตัวเองมากแล้วก็จะบอกว่าทุกคนคือแบบ เราจะสวยที่สุดต่อเมื่อเรารักตัวเองแบบนี้เลยค่ะ
ใช่นี่แบบทุกคนใครอยากทำอยากได้โปรโมชั่นนะฮะนี่แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่แคปไว้ได้เลยแล้วก็ส่งให้แอดมินของเราทาง
โอเค
ไลน์ at the Clinic เดี๋ยวจัดโปรให้เลยบอกว่าตามรอยพี่แมทภีรนีย์มา
แล้วแมทครั้งต่อไปได้โปรด้วยปะ
ถืออันนี้มาเลยฮะ <laughs> ได้อยู่แล้วสำหรับพี่แมท
ขอบคุณค่ะ เธอทุกคนมันปังจริงคือฉันไม่มีสคริปต์ฉันไม่มีแบบ การแบบค้าขายแอบแฝงวันนี้คือฉันมาทำจริงแล้วก็แบบมันปังมากเพราะว่าแบบปัญหาคือพูดไปหมดแหละอะตามนั้น
พี่แพทเนี่ยคือลูกค้าประจำ
เจ้า
ลูกค้า
ของคุณหมอ
ประจำ
ประจำ
โก้
ใช่ใช่เขา
ใช่
คุณหมอโก้เท่านั้น
บอกอืมเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาทำที่นี่อยู่ประจำเพราะว่าพี่แพทอะเคยเปิดคลินิกใช่ป่ะ
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือนางมาแบบมาติดที่นี่แล้วเขาบอกว่าคุณหมอโก้คือ
ใช่
the best
เปิดเองยังต้องมาที่นี่ <laughs> คิดดูสินะครับอ่ะทุกคนฝากไว้ด้วยกับ
จริง
Sculptra นะใครอยากเข้ามาหน้าอิ่มหน้าเด็กลดอายุสิบปีแบบนี้ทักหาแอดมินได้เลย
มาเลยจ้ะ คือแมทเป็นคนแบบไม่ค่อยรักสวยรักงามคือก็รักแหละแต่ว่าเนี่ยฉันส่องกระจกไม่หยุดเลยอ่ะ มันดีเวอร์คือมันมันปังจริงจริงๆแบบแบบ แมทประทับใจเวอร์ประทับใจเวอร์
อืม นี่ฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่วิรานีด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับมีไปไหนต่อไหมไปท่องไปเที่ยวตีแบดตีเทนนิส
ก็ ไม่ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็เข้าเข้าร้านตัวเองต่อสถานีเดียวเพลินจิตค่ะ
อ่า โอเคใกล้ๆแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะ
มาแน่นอนค่ะฝากคุณหมอด้วยคุณหมอคือแบบเก่งมากจริงๆ
ได้ยินดีเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ